เที่ยวงานธาตุพนมนะครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับงาน ประจำปีนะครับ 2568 นะครับ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ งานประจำปีนะครับในระหว่างวันที่ 5 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ
แม่เด้อ น้ำดื่มหยิบได้เลยนะถือน้ำผลไม้ไปดื่มไปกินเด้อ ไปน้ำยาน้ำไปดื่มไปกินได้เลย บริการฟรีทางด้านนี้หยิบได้เลยเด้อ เอาไปฝากไปต้อนแน่เนี่ย ไปต้อนคนอยู่ในเฮือนในซ่านแน่ น้ำดื่มนี่ หยิบได้เลยเด้อน้ำดื่ม ชอบน้ำเย็นก็มีจ้ะน้ำอุ่นก็มี เอาแม่มาศึกษาบ่หิวน้ำบ่ น้ำเย็นก็มีลูกหลานมาเอาเลยหยิบได้เลยเด้อ มีน้ำดื่มบริการคุณพ่อคุณแม่เด้อตลอดทั้งงานเด้อหยิบได้เลยเด้อ อันนี้น้ำ
โมวิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก นะกาลิโก เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ
ยังบ่ครับผม อีกจักหน่อยสิครับ สิได้อวยเลยได้ผมครับ หันซ้ายหันขวานะพิธีกรแต่ละคนแต่ละท่านอยากเล่าหรือได้งานคุณเล่าหรือได้บัดนี้ เอ้าผมด้วยสายตาเลยเนาะ
เพิ่นบอกว่า 9 วัน 9 คืนสู้ เพื่ออย่างเพิ่นอยาก แผ่เมตตาจิตนะครับ แล้วก็อธิษฐานนะครับ เป็นโรคหรือว่า โรคประจำตัวโรคนะครับ หาโรงพยาบาลได้นะครับ ส่งไปได้โรงพยาบาล นะครับ